ไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันเป็นพลังงานเนี่ยมันสร้างเป็นพลังงานที่ว่าเป็นคลื่นเสียง มันสร้างขึ้นมาจากธาตุชีวิตเรานั่นแหละ ธาตุชีวิตเราสร้างไอ้เจ้านี้ขึ้นมา ไอ้เจ้าหน้าที่คิด เจ้าหน้าที่พูดเป็นเสียงเนี่ยมันสร้างขึ้นมา เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่คิดให้ค่าให้ความหมาย ไอ้นี่แหละสำคัญ <laughs> แล้วทีนี้ธาตุชีวิตเราก็สร้างเครื่องมืออีก เพราะถ้าพวกเราไม่มีเครื่องมือนะ พวกเราจะเข้าใจอะไรไม่ได้ พวกเราเข้าใจตรงนี้ไหมว่า ถ้าชีวิตไม่มีรูปร่าง พวกเราคือธรรมชาติต้นกำเนิดที่ไม่มีรูปร่าง ในนี้มันไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้เป็นอะไรด้วย มันใส มันบริสุทธิ์ มันกลืนไปกับทุกสรรพสิ่ง มันเพียวมาก มันเป็นธาตุที่เพียวมาก คือบริสุทธิ์มากจริงๆ พวกเราคือธาตุตัวเนี้ย โอ้ แล้วมันยิ่งใหญ่มาก ถึงให้ได้เหอะ พูดว่ายิ่งใหญ่นะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก <laughs> พวกเราคือธรรมชาติที่ไม่มีรูปร่าง อ่ะ ทีนี้การที่พวกเราจะรู้จักตัวเองได้ พวกเราต้องอาศัยเครื่องมือ เข้าใจไหม เหมือนกับว่า พวกเราจะต้องมีโทรศัพท์ เราจะกินอะไรก็แล้วแต่เรากดโทรศัพท์สั่งกิน ถ้าเราไม่มีโทรศัพท์นะ เราจะกินอะไรไม่ได้เลย เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าหาเราได้ สมมุติว่าเราอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง จะเรียกว่าเมืองก็ไม่ได้ เราอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ไม่มีใครเข้าถึงเราได้เลย เราต้องสร้างเครื่องมือเพื่อให้เข้าถึงเรา โดยเราต้องสร้างถนนขึ้นมา ถนน เพื่อให้มีรถวิ่งมาหาเราได้ ถ้าเราไม่สร้างเราจะไม่สามารถสื่อสารหรือเข้าใจอะไรเราได้เลย พวกเราต้องสร้างถนนขึ้นมา ถนนไว้ให้รถวิ่งมาหาเราได้ เราต้องสร้างคนให้มีคนเอาอาหาร เอาสิ่งที่เราต้องการมาให้เราได้ เราต้องสร้างรถให้มีรถวิ่ง ต้องสร้างคนขึ้นมา ต้องสร้างถนนขึ้นมา ต้องสร้างรถขึ้นมา เราต้องสร้างภาษาขึ้นมา เราต้องสร้างโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อเราจะได้สั่งการให้สิ่งเหล่านี้เขาทำงานได้ เราจะต้องสร้างผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพขึ้นมา เราจะต้องสร้างถนนหนทาง สร้างภาษาขึ้นมา ให้สิ่งเหล่านี้ทำงาน เราต้องสร้างขึ้นมานะ ทีนี้พอเราสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องสร้างรูปร่างเราด้วย เพราะถ้าเราไม่มีรูปร่าง เราก็ไม่สามารถเข้าใจตัวเราเองได้ เราต้องสร้างรูปร่างเราขึ้นมา กลายเป็นว่าเรามีรูปร่างแล้ว ทีนี้เราก็สร้างโทรศัพท์ขึ้นมา เรามีโทรศัพท์แล้ว เราอยากได้อะไร เราก็ได้กดโทรศัพท์กึ๊ก เพื่อเอาอาหารมา เราต้องสร้างฟันเพื่อเคี้ยว สร้างลำไส้ไว้กลืนกินอาหาร เราต้องสร้างหมดเลย เพื่ออะไร เพื่อเราจะมารู้ว่าจริงๆแล้วเราคืออะไร พอเราสร้างทุกอย่างแล้วทุกอย่างก็ทำงานอัตโนมัติเลย ไอ้เจ้าหน้าที่เสียงก็ทำหน้าที่คิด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  เจ้าหน้าที่นึกก็ทำหน้าที่นึกอย่างเดียว เจ้าหน้าที่อารมณ์ก็ทำหน้าที่ปรุงเป็นอารมณ์ เจ้าหน้าที่รับรู้ก็ทำหน้าที่รับรู้ เราได้สร้างเจ้าหน้าที่เหล่านี้ขึ้นมา เป็นเครื่องมือของเรานะ แล้วก็ทีนี้ล่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นี้เขาทำงานแทนเรา ไอ้คิดนี่ก็ทำหน้าที่คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ไอ้เจ้าหน้าที่นึกก็นึกภาพตามที่คิด แล้วทีนี้พอเป็นอย่างที่คิดที่นึกมันก็เกิดอารมณ์ขึ้นมานะ เจ้าหน้าที่อารมณ์ก็ทำหน้าที่เป็นอารมณ์พอใจขึ้นมา ทีนี้เจ้าหน้าที่คิดนึกมันก็คิดนึกของมัน แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดที่นึก เจ้าหน้าที่อารมณ์ก็ปรุงเป็นอารมณ์ไม่พอใจขึ้นมา ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรานะ มันทำงานของมันเองนะ เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> ทีนี้เจ้าหน้าที่รับรู้ก็รับรู้ถึงอาการทั้ง3ตัวนี้ ทำหน้าที่รับรู้แล้วคอยรายงานเราว่าอ๋อตอนนี้เจ้าหน้าที่คิดนึกกำลังนึกคิดแบบนี้อยู่นะ เกิดอารมณ์แบบนี้อยู่ <laughs> รายงานเรา เราก็ทำหน้าที่แค่อาศัยธรรมชาติที่รับรู้นี่แหละ คอยสื่อสารกับเรา ทีนี้ก็เรียนรู้อย่างเงี้ย หากิน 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 ให้มีการสั่งของซื้อของมากินมาใช้กัน เราก็อาศัยรูปร่างเพื่อจะได้รับรู้ เพื่อจะได้อาศัยมันไว้สื่อสารกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ เราอาศัยสิ่งเหล่านี้มากนานซะจนแบบเราลืมไปแล้วว่าเราคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าไร้บริสุทธิ์ เราลืมไปแล้วว่าเราสร้างทุกสิ่งขึ้นมา เราเชื่อว่ามันมีอยู่จริงๆทีนี้ เราเชื่อว่าทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมานี้มันมีอยู่จริงๆ ทีนี้เรามาพิสูจน์กัน ร่างกายเนี้ย พวกเราว่าเป็นร่างกายเราไหม พวกเราว่าร่างกายเราใช่ไหม อ่ะ ร่างกายนี้เกิดตาย มันหยุดหายใจขึ้นมาดื้อๆเลย ปึ้ง มันตาย ไหน เราอยู่ไหนทีนี้ ไหน ร่างกายเรา ร่างกายนี้พอตายปุ๊บเขาก็เอาไปเผา กลายเป็นเศษฝุ่นขี้เถ้าอยู่ในถุงใบหนึ่ง ไหนเราอยู่ตรงไหน ไหนหาดูสิ เราก็จะบอกว่าไม่ใช่เรา อ้าว แล้วเราอยู่ไหน ไหนเราอยู่ไหน ทีนี้เจ้าหน้าที่เสียง เจ้าหน้าที่เสียง เจ้าหน้าที่นึก เจ้าหน้าที่อารมณ์ เจ้าหน้าที่รู้ ยังคงอยู่นะ ทีนี้เรามาดูต่อ เรามาดูไอ้เจ้าหน้าที่อารมณ์เนี่ย ไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันเป็นทำหน้าที่เป็นอารมณ์พอใจ อารมณ์ไม่พอใจ โกรธ หงุดหงิด ดีใจ เสียใจ อารมณ์เฉยๆเนี่ย ไอ้เจ้าอารมณ์เนี่ยมันเป็นอารมณ์ของเราไหม ฮะ มันเป็นอารมณ์ของเราจริงไหม ถ้ามันเป็นอารมณ์ของเราจริง เราก็บอกอารมณ์เอ๋ย เจ้าจงมีความสุข บอกให้มันมีความสุขได้ไหม ตลอดเลย ห้ามเป็นอารมณ์ทุกข์นะ ห้ามเป็นอารมณ์ไม่ดีนะ ให้อารมณ์ดีตลอด บอกได้ไหม ทำไมบอกไม่ได้ <laughs> ฮะ มันมีตัวตนไหม จับต้องได้ไหมอารมณ์เนี่ย พวกเราลองจับเอาอารมณ์มาให้อาจารย์หน่อยสิ เอาถุงใส่อารมณ์เก็บมาให้หน่อย อยากได้อารมณ์ดีมาเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆ เอามาให้หน่อยสิ มีไหม มีขายไหม <laughs> มันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมอารมณ์ มันเกิดแล้วมันหายไปแล้ว มันเกิดเอง เมื่อมันคิดมันนึก เป็นอย่างที่คิดที่นึกมันจะเกิดอารมณ์ฝ่ายบวก เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่คิดที่นึกมันจะเกิดอารมณ์ฝ่ายลบ หรือแม้แต่อารมณ์เฉยๆก็ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นอาการของธรรมชาติ ตรงนี้เข้าใจได้ไหม เห็นได้ไหมว่ามันไม่ใช่อารมณ์ของเรา มันเป็นเอง มันทำงานของมันเอง มันสุขเอง มันทุกข์เอง ถ้าไม่โง่ยึดมันสักอย่าง มันก็หายไปเอง เนี่ยอารมณ์ไม่ดีที่เราเคยโกรธ เคยอารมณ์ไม่ดีมากๆแต่ก่อน เมื่อ 3 วันก่อน เมื่อเดือนก่อน เมื่อปีก่อน เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย อารมณ์ไม่ดีมากๆตอนนั้นน่ะ หรือเพิ่งอารมณ์ไม่ดีเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย อารมณ์ไม่ดีตรงนั้นมันหายไปไหนตอนนี้ ไหน เอามาให้หน่อยสิ ฮะ เอามาให้หน่อย มันอยู่ตรงไหน เราอารมณ์ไม่ดีมาไม่รู้กี่รอบ แปลว่าเป็นล้านรอบแล้วแหละ ไหนอารมณ์ไม่ดีที่เราว่ามันมีอยู่จริงๆอ่ะ ที่เราไหลร้องห่มร้องไห้ไปกับอารมณ์อ่ะ เราจมยึดกับอารมณ์ อารมณ์นั่นน่ะ ไหนเอามาให้หน่อยสิ อยากได้มาใส่เป็นปุ๋ย มีขายไหม <laughs> ฮะ อารมณ์นั้นมันปรากฏเองตามเหตุที่มันจะต้องเกิด พอมันมีความคิดนึกเป็นไปอย่างที่คิดที่นึก มันจะเกิดอารมณ์แบบนั้น หรือไม่เป็นไปอย่างที่คิดที่นึก มันจะเกิดอารมณ์แบบนั้น จะเป็นอารมณ์ดีสุดๆ หรือจะเป็นอารมณ์ไม่ดีสุดๆ มันเป็นอาการที่ปรากฏแล้วหายแล้ว มันปรากฏเอง ไม่ต้องอยากได้มันเป็นเจ้าของ มันปรากฏเองแล้วมันก็หายไปของมันเอง เห็นความจริงข้อนี้ได้ไหม ถ้าเห็นได้ว่า อ๋อ เจ้าหน้าที่อารมณ์เขาทำงานของเขาเอง เฮ้ย แล้วเราไปโง่ยึดไปแบกทำไมอ่ะ ถ้าเราไม่ยึดไม่แบก มันจะมีใครไปเป็นผู้สุขไปเป็นผู้ทุกข์ไหม ไม่มีถูกไหม ถ้าพวกเราเข้าใจแบบนี้สังเกตและเข้าใจลงไปให้ได้นะ เฮ้ย ที่กำลังหงุดหงิดอยู่นี่ เฮ้ย เราไปไหลยึดมันทำไมล่ะทั้งนั้นน่ะ เฮ้ย อารมณ์ดี ตอนนี้เรากำลังอารมณ์ดีหัวเราะอยู่เลย เฮ้ย อารมณ์ดีมันไม่ใช่เรานี่ มันอารมณ์ดีของมันเองนี่ เห็นได้ไหม เห็นได้แบบนี้เมื่อไหร่ เฮ้ย แล้วเรามันหลงยึดทำไมเนี่ย มันจะเกิดน้ำตาแตกโล่งเบา เมื่อพวกเราเข้าใจอย่างที่อาจารย์ชี้นะ เราเห็นให้ได้นะ เห็นและยอมรับลงไปให้ได้ว่า มันไม่ใช่เราหรอก มันไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่าง เห็นให้ได้นะ มันไม่ใช่เราได้ไงวะ ฟังเทปอาจารย์แล้วทำไมเรายังไม่เห็น เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะเห็นว่ามันไม่ใช่เรา เนี่ยกำลังคิดอยู่ตอนนี้ ทำยังไงถึงจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรา เห็นเสียงที่พูดนี่ไหม เห็นไหมว่าใครพูดเนี่ย ใครกำลังคิดอยู่แบบนี้ ใครกำลังคิด คิดอยู่รู้ไหม เห็นเสียงที่พูดนี้ไหม อาจารย์อาศัยเสียงนี้เพื่อจะมาชี้บอกพวกเราว่าไอ้เสียงเนี่ย มันไม่ใช่เสียงของใครหรอก มันไม่ใช่เสียงด้วยซ้ำไอ้สิ่งเนี้ย มันเป็นเพียงอาการของธรรมชาติที่มันกระเพื่อมเป็นไอ้สิ่งนี้ของมันเองอะ เข้าใจตรงนี้ได้ไหม มันไม่มีใครเป็นเจ้าของเสียงนี้นะ เห็นได้ไหมว่ามันไม่ใช่ของของเรา มโนภาพก็เหมือนกัน ทั้งเสียงทั้งภาพที่พวกเราคิดปุ๊บมันมีภาพปั๊บเนี่ย เห็นได้ไหมว่าไอ้ความคิดนึกเนี่ยมันไม่ใช่เรานะ มันคิดของมันเอง มันนึกของมันเอง มันปรากฏแล้ว มันหายไปแล้วด้วยตัวของมันเอง อารมณ์ก็ปรากฏเอง หายไปเอง ความคิดนึกก็ปรากฏเอง หายไปเอง เห็นได้ไหมว่าตอนนี้มันกำลังคิดอะไรเนี่ย เห็นได้ไหม เห็นได้ไหมว่ามันคิดของมันเอง มันไม่ใช่เรา โอ้ ถ้าเราเห็นได้นะ มันจะหลุดพรวบ มันจะคลายตัวออกมา ธาตุชีวิตอะ ตอนนี้มันสร้างอาการเหล่านี้ขึ้นมาไง แล้วตอนนี้มันก็ส่งกระแสไปเกาะอาศัยอาการเหล่านี้อยู่ พวกเราเพียงแต่เห็นให้ได้ว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไอ้กระแสพลังงานที่ส่งไปสร้างอาการเหล่านี้มันจะถูกตัดเลย แล้วมันจะรู้สึกน้ำตาแตก เบาโล่งขึ้นมา เบาเบาเบา คล้ายๆว่าพอเราหนักเพราะเราไปเกาะอาการเหล่านี้ เราจมไปกับอารมณ์ต่างๆ มันก็เลยหนัก เราจมไปกับความคิด จมไปกับอาการรู้ จมไปกับการยึดถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเป็นของของเรา ไม่มีอะไรเป็นของของใคร ไม่มีอะไรเลย แบบอยากจะบอกว่า โลกใบนี้มันว่างเปล่า มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ ถ้าพวกเราเข้าถึงธาตุชีวิตนะ ทุกสิ่งที่เราเคยเห็นเคยรู้มาหมดเนี่ย มันจะละลายพังทลายไปหมดเกลี้ยงเลย แล้วเราจะมารู้ว่า เฮ้ย ทำไมมีแต่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อย่างเดียวอะ ทำไมมันมีแต่ความบริสุทธิ์ไปหมดเลย ไม่มีอะไรเลยในเนี้ย บริสุทธิ์มากอะ เมื่อพวกเราเห็นได้เรื่อยแบบเนี้ย มันจะค่อยเบาโล่ง เบาโล่ง เบาโล่งไปเรื่อยนะ เพราะมันคลายออกจากสิ่งเหล่านี้นะ มันจะมีอาการเบาอาการโล่งเป็นตัววัดว่าพวกเราได้รู้จักได้แจ้งได้คลายออกแค่ไหน มันจะเกิดความรู้เกิดปัญญาคือเกิดความเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เฮ้ยเรามาหลงอะไรกันเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้วเรามาหลงยึดทุกอย่าง เสียงนี่เหรอที่มันให้ค่าทุกอย่างอะไอ้สิ่งนั้นคือต้นมะม่วงเฮ้ยเสียงนี้พูดสิ่งนั้นไม่ได้พูดดูร่างกายดูเอ้าร่างกายไม่ได้พูดว่าเป็นร่างกายเลยนี่ไม่ได้บอกว่าเป็นแขนเป็นขาเอ้าแล้วเรามาหลงโอ้เราคิดเอาเองเลยเนี่ยทุกอย่างเป็นความคิดหมดเลยนั่นพ่อแม่พ่อแม่ก็เกิดจากการที่เราคิดให้ค่าเนี่ยเสียงเนี่ยเสียงที่มันบอกว่านั่นคือญาติพี่น้องนั่นคือลูกนั่นคือสามีนั่นคือภรรยานั่นคือโต๊ะนั่นคือตู้กับข้าวนั่นคือตู้เย็นนั่นคือหน้าต่างนั่นคือบ้านของเรานั่นคือรถของเราเสียงนี้พูดนะเสียงนี้พูดแต่สิ่งต่างๆเขาไม่เคยพูดลองมองกวาดสายตาจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายดูสิกวาดสายตาดูทุกสิ่งบนโลกใบนี้ลองดูสิมันจะมีแต่รู้ว่างๆอยู่มันมีแต่รู้แบบไม่มีภาษาแต่เสียงเนี่ยมันกลับไปให้ค่าว่าเฮ้ยนั่นก็หน้าต่างนะดูดีๆสิ่งนั้นไม่ได้พูดว่าเป็นหน้าต่างเสียงนี้ต่างหากมันบอกอ่ะไอ้นั่นก็ต้นนั่นต้นมะขามนะนั่นต้นมะม่วงนะนั่นต้นขนุนนะเสียงนี้พูดนะแต่สิ่งนั้นไม่ได้พูดนะพวกเราเห็นอาการเครื่องมือเหล่านี้ได้เมื่อไหร่นะเห็นว่ามันทำงานเองมันเป็นธรรมชาติหนึ่งที่มันทำหน้าที่คิดทำหน้าที่นึกทำหน้าที่ปรุงอารมณ์เราดันไปโง่ยึดอาการเหล่านี้ต่างหากล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเราทั้งๆที่โดยแท้จริงแล้วมันไม่เคยเป็นของของใครมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเมื่อพวกเราเข้าใจแบบนี้มันจะค่อยๆเบาโล่งเบาโล่งออกมาน้ำตาแตกบอกให้น้ำตาแตกน้ำตาร่วงเลยถ้าชีวิตเริ่มไม่เกาะอาการแล้วถ้าชีวิตสร้างทุกอย่างขึ้นมานะแล้วสุดท้ายถ้าชีวิตจะเห็นว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของของใครด้วยไม่ใช่เราแล้วเราไปอาศัยทำไมอาศัยเพื่อเรียนรู้เพื่อจะมาเรียนรู้ทุกอย่างว่าไม่ใช่เราเพื่อจะเรียนรู้ว่าเราคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ตราบใดก็ตามที่พวกเรายังไม่แจ้งต่อธาตุต้นกำเนิดนี้นะธาตุชีวิตอันบริสุทธิ์อันเป็นธาตุต้นกำเนิดนี้เป็นต้นธาตุทั้งปวงเลยต้นธาตุของพวกเรานี้หรือธาตุชีวิตของพวกเรานี้เขาจะยังคงไปหาร่างกายใหม่เพื่อเรียนรู้ต่อไป ชีวิตเราถือว่าโชคดีแล้วนะ ได้มาอาศัยอยู่ในร่างกายเนี่ย โชคดีสุดๆ ในยุคที่อาจารย์ได้สร้างเนื้อหาอธิบายอย่างชัดเจนมากๆเนี่ย อาจารย์อยากให้เนื้อหาที่อาจารย์อธิบายทั้งหมดนี้เป็นมรดกของโลก เก็บไว้ทุกคนได้ฟัง แล้วทุกคนจะไม่ทุกข์อีกต่อไป ทุกคนตั้งแต่เด็กจนโตนะ ต้องได้เรียนวิชานี้ ต้องได้มาฟังได้แจ้ง ใครที่เข้าถึงธาตุบริสุทธิ์นี้แล้ว นี่คือผู้ที่สอบผ่าน อุปมาว่ากำหนดเข้าไปในหลักสูตรว่า เด็กทุกชั้น จะชั้นไหนก็ตามนะ จะต้องได้เรียนวิชานี้ ใครเรียนวิชานี้แล้วแจ้งต่อธาตุบริสุทธิ์ได้ก่อน คนนั้นถือว่าผ่านชั้นนี้ไปได้ เพราะจะไม่ทุกข์เลย แล้วจะไม่เบียดเบียนกันด้วย ทุกคนจะอยู่บนโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะพวกเราจะได้รู้แจ้งว่า เฮ้ย เราเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่มันไม่เคยเกิดธาตุตัวเนี้ย เมื่อรู้แจ้งแล้วนะ เกิดความรู้ความเข้าใจว่า โอ้โห เราคือไอ้ความบริสุทธิ์นี่เหรอเนี่ย แล้วเรามาหลงอะไรกันโลกใบนี้เนี่ย มันจะเห็นว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเลย เราจะได้อยู่บนโลกใบนี้โดยอาศัยร่างกายนี้เป็นครั้งสุดท้าย นี่คือร่างกายสุดท้ายที่เราจะมาอาศัย เราจะไม่กลับมาอาศัยมาเกิดอีกแล้วนะ ตราบใดก็ตามที่ยังมีร่างกายนี้ เราจะยังคงต้องใช้ชีวิตหาอยู่หากินเพื่อเลี้ยงร่างกายนี้ และจะหากินแบบสบายด้วย เพราะร่างกายนี้ต้องการข้าวแค่วันละหนึ่งจานพอ มันอยู่ได้ มีน้ำกิน มีข้าวอาหารกิน แค่วันละหนึ่งครั้ง ร่างกายนี้อยู่ได้เลย เราจะเริ่มไม่ดิ้นรนมาก เราจะเริ่มอยู่บนโลกใบนี้แบบสบาย เพราะมันไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรแล้ว เพราะร่างกายนี้มันอยู่ได้ไม่นาน ทีนี้แหละเราจะเริ่มคุยกันแต่เรื่องแก่นชีวิต ธาตุชีวิต เมื่อความรู้นี้ถูกส่งต่อให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะพวกเรานึกภาพ ตั้งแต่เราเกิดมา พ่อแม่ ครูอาจารย์ทุกคนบนโลกใบนี้เลยนะ เขาสอนพวกเราว่าไง สอนให้พวกเราเชื่อว่าพวกเราเป็นมนุษย์ถูกไหม สอนให้พวกเราเชื่อว่าเราเป็นลูก เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นสามี เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นภรรยา เราถูกสอนว่าเราเป็นมนุษย์ ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ สังคมเราเป็นแบบนี้ ถูกสอนให้คิด ถูกไหม เราถูกสอนให้คิด ถูกสอนให้จำ ถูกสอนให้ยึด ถูกสอนให้ดิ้นรนแสวงหาแก่งแย่งแข่งขัน เบียดเบียนทำลายกันและกัน แล้วเพื่อจะได้ยิ่งใหญ่ <laughs> สอนให้พวกเรารู้ไหม พวกเราสร้างกระดาษให้เป็นเงิน มันเป็นกระดาษ แต่เราสร้างให้มันเป็นเงินเพื่อใช้อำนวยความสะดวกถูกไหม แต่รู้ไหม พวกเราเป็นทาสของเงินไปแล้ว เราเป็นทาสของร่างกายนี้ เราเป็นทาสของเงิน เราเป็นทาสของสิ่งสมมุติที่เราสร้างขึ้นมา เราปั้นดินขึ้นมา เป็นตัวอะไรร้อยแปดเลย เป็นพญางู เป็นพญาเสือ เป็นพญาอะไรบ้างไม่รู้ เป็นสัตว์เต็มไปหมดเลย แล้วเราก็ไหว้สิ่งเหล่านี้ บวงสรวงอ้อนวอนไหว้ แม้กระทั่งไฟไหว้ แม้กระทั่งดินไหว้ภูเขา อ้อนวอนท่องนู่นท่องนี่ พวกเราเป็นทาสของโลกใบนี้ไปแล้วอะ พวกเราลืมไปแล้วเหรอว่าพวกเรามาอาศัยโลกใบนี้ อาศัยร่างกายนี้เพื่ออะไร เราลืมไปแล้วอะ เราสร้างเสียงนี้ขึ้นมา สร้างมโนภาพ สร้างอารมณ์ สร้างอาการรู้ขึ้นมา เพื่อจะมาอาศัยสิ่งเหล่านี้ เพื่อจะมาทวนมารู้จักธาตุชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพื่อมาเรียนรู้มาหลงเป็นทาสของโลกใบนี้ เหมือนโดนขังเลย สร้างกฎกติกาขึ้นมาเพื่อขังตัวเองให้อยู่ในกฎกติกานั้น แต่เราไม่เคยมารู้เลยว่า เฮ้ย เรามาอาศัยร่างกาย อาศัยความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี่ เพื่อมาเรียนรู้ว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ เสียงนี่มันไม่ใช่เสียงของเรานะ ดูดีๆ มันคิดของมันเอง มันพูดของมันเอง เห็นเสียงที่มันพูดอยู่ในใจได้เมื่อไหร่นะว่ามันคิดเองพูดเองนะ เราจะน้ำตาร่วง แล้วเราจะเข้าใจว่าทั้งหมดเกิดขึ้นมามีขึ้นมาเพราะเราคิดนี่เองเหรอ เฮ้ย โลกใบนี้เป็นโลกแห่งความคิดเลยเนี่ย เราจะน้ำตาร่วงเลยจริงๆ เห็นให้ได้เถอะน่า เหมือนกับว่ามันจะหลุดออกจากความเป็นคนเลย ทีนี้เราเห็นต่อไปจนเห็นว่าอารมณ์ไม่ใช่เรานะ เห็นให้ได้นะ แล้วสุดท้ายมาเห็นว่า ที่รู้อยู่เนี่ย ตอนนี้ได้ยินเสียงอาจารย์อยู่ตอนนี้ สังเกตไหมว่ามันรู้ของมันเอง เราเดินๆ อยู่เงี้ย มีกลิ่นมากระทบปึ้ง มันได้กลิ่นของมันเอง สังเกตเห็นได้ไหม สังเกตเห็นได้ไหมว่ามันมองเห็นของมันเอง สังเกตเห็นได้ไหมว่ามันพอเอาอาหารเข้าปากปุ๊บ เราไม่ได้ตั้งใจจะสนใจอาหารหรอก เรากำลังมองนู่นมองนี่ ก็ตักอาหารเข้าปาก เราก็ดูนู่นดูนี่ไป จังหวะนั้นมันรู้สึกขึ้นมาถึงรสชาติเผ็ด รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม รู้สึกปึ๊กขึ้นมา เห็นได้ไหมว่ามันรับรู้ถึงรสชาติของมันเองอะ สังเกตเห็นได้ไหมว่ามันหนาวเอง มันร้อนเอง ถ้าพวกเราสังเกตดีๆ นะ ไม่ต้องตั้งใจนะ ฟังเทปอาจารย์มากๆ ฟัง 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 ฟังให้ได้ห้ารอบสี่รอบ เราจะเข้าใจ เข้าใจ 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 เข้าใจไปเรื่อยๆ เถอะนะ แล้วมันจะเริ่มน้ำตาไหล มันจะเริ่มเข้าใจว่า เฮ้ย เราไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ย เฮ้ย มันมีแต่ไอ้เสียงนี่ที่มันพูดหมดเลย เฮ้ย แล้วที่รู้อยู่นี่ใครรู้เนี่ย เอ้า แล้วเราอยู่ไหน มันจะมีคำถามแบบนี้ถามหัวใจตัวเอง ลองสังเกตดูนะ แล้วถามหัวใจตัวเองดู เฮ้ย ถ้าที่รู้อยู่นี่ไม่ใช่เรารู้ แล้วใครล่ะ แล้วเราอยู่ไหนอะ เห็นให้ได้ว่ามันได้กลิ่นเอง มันรู้เอง สังเกตดีๆ มันรับรู้ผ่านจมูก มันรู้เอง มันรับรู้ผ่านหูเนี่ย มันรู้เอง มันรู้ถึงเสียงของมันเอง มันรู้ถึงกลิ่นของมันเอง มันรู้ถึงรสชาติของมันเอง คือมันรู้ของมันเอง ทั้งหมดนี้เป็นอาการของจิตของธาตุชีวิตพวกเรา ถ้าพวกเราเห็นได้นะ ธาตุชีวิตมันจะคลายตัวหลุดออกมาจากอาการเหล่านี้ พอธาตุชีวิตมันหลุดออกมาได้ เพราะมันรู้แจ้งว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา มันเป็นอาการของธรรมชาตินี่ เราไม่เกี่ยวนี่ พอพวกเราได้เห็นความจริงว่าเฮ้ยเราไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายเลย เราไม่ได้เกี่ยวกับเสียงนี้มโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ย เราไม่เกี่ยวกับสิ่งที่พูดนี้เลย ที่พูดนี้มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว เข้าใจตรงนี้ได้ไหมพวกเรา อาจารย์อาศัยเสียงนี้เพื่อจะมาบอกพวกเราว่าเสียงนี้มันไม่ได้มีตัวมีตน มันไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันเป็นเหมือนลมอะ ที่ไว้บอกพวกเราว่าเฮ้ยเราไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะ อาศัยเสียงเพื่อจะได้บอกพวกเราว่าเสียงนี้ไม่มีตัวตนนะ และที่รู้อยู่นี้ก็ไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครพูดเห็นได้ไหม เพราะมันไม่มีเราเลย เราคือไอ้ตัวใสบริสุทธิ์ที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย ตัวนี้มันเป็นธาตุใสที่กลืนไปทั้งจักรวาลเลยอ่ะ พอพวกเราเข้าใจได้ว่าไอ้เสียงนี้มโนภาพอารมณ์อาการรู้ทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติที่มันปรากฏเองหาเอง มันเป็นของมันเอง มันไม่มีเราอยู่ในนี้ ธาตุชีวิตจะหลุดพลั่วออกมาเลย เข้าใจไปเรื่อย เข้าใจไปเรื่อย แต่หน้ามันจะมีจังหวะนึงที่แบบเราวิ่งอยู่ เรากินข้าวอยู่ เราอาบน้ำอยู่ กวาดบ้านถูบ้านซักผ้ากำลังทำนู่นทำนี่อยู่ ไม่ว่าจะทำอะไรนะ ฟังเทปพระอาจารย์ตลอดนะ มันจะมีจังหวะนึง พวกเราจะคือรู้แบบธรรมชาติเลย จังหวะนั้นนะ สมมติว่าจังหวะนั้นเรากำลังเดินออกไปจะไปเปิดประตูไปนอกบ้านไปรับอากาศซะหน่อย เพราะแดดมัน เพราะนี่หน้าหนาวไง แดดมันกำลังเริ่มออกแล้ว เช้าๆอากาศดี แล้วเปิดประตูไปกำลังจะไปรับอากาศ พอไปจับประตูปึ้ง มันรู้สึกเย็นที่มือ เพราะอากาศมันเย็นไง พอไปจับกลอนประตูปุ๊บ มันรู้สึกเย็น เย็นเจี๊ยบเลย มันรู้สึกกึกขึ้นมา มันรู้ขึ้นมาว่าเฮ้ย เอ้า ใครรู้ว่ามันเย็นเนี่ย พอมันรู้ขึ้นมากึก มันเห็นว่าที่รู้นี้มันรู้ของมันเองอะ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปเห็นมันนะ มันก็เป็นธรรมชาตินี่แหละ เราก็ไปจับปุ๊บ แต่มันสังเกตเห็นว่าเฮ้ย ใครกำลังเย็นเนี่ย ขนาดจิตนั่นแหละมันจะระเบิดตุ้มเลย คล้ายๆกับว่าเราดึงสายไฟแรงสูงเส้นหนึ่ง สายไฟเส้นนี้มันมีไฟวิ่งอยู่ตลอดใช่ไหม เราดึงกระชากปั้งขาดออกจากกันนะ จังหวะที่มันขาดออกจากกันนะ มันจะเกิดการระเบิดสปาร์คปั้ง โอ้โห เราจะเห็นถึงความอัศจรรย์ เราจะร้องไห้น้ำตาไหลเลย คือเรายึดอาการเหล่านี้ ธาตุชีวิตมันอาศัยอาการเหล่านี้ มันส่งกระแสไปอาศัยไปสร้างอาการเหล่านี้ เพื่อใช้ปรุงแต่งเพื่อเข้าใจตัวเองนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่เราไม่เคยมาเรียนรู้ตัวเองเลย เรากลับไปเรียนรู้ข้างนอก เราไม่เคยมาเรียนรู้ธาตุชีวิตไง จนวันหนึ่งได้มาฟังเทปอาจารย์ ฟังไปเรื่อยนะ จนกว่าเสียงอาจารย์จะดังอยู่ในจิตเราตลอดนะ ฟังไปเหอะจนเสียงอาจารย์อยู่กับเราตลอดเวลาเมื่อไหร่นั่นแหละ เดี๋ยวไม่นานหรอก เดี๋ยวเราจะน้ำตาร่วง ทีนี้อาจารย์บอกแล้วนะ ไม่เกิน 7 วัน 7 เดือน ไม่เกินเดือนอย่างโง่ จริงๆนะหลายคนนะ วันเดียวแค่นั้นแหละ ฟังเทปอาจารย์วันเดียวเขาโพล่งเลย เขาหลุดออกมาเลย น้ำตาร่วง โอ้ แล้วไม่ทุกข์อีกเลย อัศจรรย์สุดๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไร <laughs> ไม่ได้เป็นอะไร รู้แค่ว่าไม่เกิดแล้ว รู้แค่ว่าไม่มีอะไรเป็นเราเลย มีแต่บอกชี้ให้ทุกคนได้มาฟังเทปอาจารย์ แชร์เทปอาจารย์มากๆ เถอะนะ พวกเราไม่ต้องไปสอนใคร ไม่ต้องไปบอกใคร แค่เปิดเทปอาจารย์ให้เขาฟัง แล้วเขาจะเข้าใจได้ง่ายมาก อาจารย์พูดชัดมากแล้ว ทีนี้ เมื่อพวกเรารู้จับกลอนประตูปุ๊บ กำลังจะเปิด กำลังจะบิดเปิด มันรู้สึกได้ว่า เอ้า เฮ้ย มันรู้สึกเองเหรอ แล้วมันขาดระเบิดตึ้ม ถ้าชีวิตมันที่มันส่งกระแสพลังงานไปสร้างความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ย เป็นปกติของมันเนี่ย มันได้รู้ความจริงว่าตัวมันเนี่ย คือตัวเราเนี่ย ไม่ใช่อาการรู้นี้ พอพวกเราได้รู้ว่า เฮ้ย อาการรู้นี้ไม่ใช่เรานี่ ธาตุชีวิตของเราก็หลุดพั่วออกมาขณะนั้น มันเกิดการระเบิด มันขาดออกจากกันน่ะ มันขาดออกจากกัน จากที่อาศัยอยู่มาเนิ่นนาน ตอนนี้เราไม่อาศัยแล้ว เราเห็นความจริงแล้ว มันไม่ใช่เรานี่ มันขาดสะบั้นออกจากกันนะ หลุดออกมาเลย เพราะถ้าชีวิตเราหลุดออกมาปุ๊บ เราจะเห็นความจริงถึงธรรมชาติแท้ๆ ของพวกเราว่า ตรงเนี้ยมันใสมากเลย มันใส มันว่างเปล่า มันบริสุทธิ์สุดๆ แล้วมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาล ในนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ ในธาตุตัวนี้ ในมิติศูนย์ ในธาตุซีโร่ตัวเนี้ย ในธาตุบริสุทธิ์เนี่ย ในธาตุชีวิตของพวกเราเนี่ย ในนี้มันไม่มีร่างกายใดๆ คือมันไม่มีเราเลยในเนี้ย มันไม่มีเสียงพูด มันไม่มีมโนภาพ มันไม่มีอารมณ์ มันไม่มีอาการรับรู้ มันไม่มีอะไรที่โลกใบนี้เขาใช้กัน เสียงนี้ไว้ใช้อยู่ในโลกใบนี้ ไว้สื่อสารบนโลกใบนี้นะ แต่ในธาตุชีวิตไม่มี ไม่ต้องอาศัยสิ่งนี้ เข้าใจไหม สิ่งนี้เป็นของภายนอกไว้ใช้อยู่ในโลก ร่างกายก็เป็นของภายนอกไว้ใช้อยู่ในโลก มโนภาพ อารมณ์ อาการรู้เป็นของภายนอกไว้ใช้อยู่ในโลก แต่ธาตุชีวิตอันเป็นภายในนี้ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ บางคนพอถึงตรงนี้หลงยึดว่าตัวเองเป็นพระเทพเจ้า เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่นะ ถ้ายังเข้าใจถือครองว่าเราเป็นอะไรอยู่ นั่นยังเล่นกับความคิดนะ เข้าใจให้ได้ อย่าหลงประเด็น ถ้าถึงมันอย่างสมบูรณ์ มีความรู้แจ้งจริงๆ ว่า เฮ้ย เราคือความบริสุทธิ์ เราไม่ได้เป็นอะไรเหรอ เฮ้ย เราไม่ได้ชื่อนี้เหรอ เราไม่ได้มีนามสกุลเหรอ เราไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงเหรอ เฮ้ย เราไม่ได้มีพ่อแม่ด้วย เราไม่มีครอบครัว เราไม่มีรูปร่างเลย เฮ้ย แล้วสิ่งที่เรายึดถือมา เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันจนแก่อายุ 80 แล้วเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนกับความฝันที่เราตื่นอะ พอเราตื่นจากความฝัน มันไม่มีอยู่จริงอะ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเลยอะ มันไม่มีตัวมีตนอยู่จริงสักอย่างอะ โอ้โห น้ำตาร่วง ร้องไห้ อัศจรรย์มาก มันเป็นความรู้ที่แบบยิ่งใหญ่มากเลย แล้วมันรู้เต็มหัวใจว่าเราไม่เกิดแล้วอะ มันรู้เต็มหัวใจเลยนะว่าเราไม่เกิดแล้ว ไม่รู้จะไปเกิดทำไม เกิดไปก็โง่นะสิ มันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย ตรงนี้มันมีแต่ความบริสุทธิ์อะ มันไม่ทุกข์เลย ตรงนี้มันมีแต่ความ มันบริสุทธิ์มาก มันไม่มีความทุกข์เลยอะ พวกเราทุกข์เพราะพวกเรามายึดร่างกาย ยึดเสียง มโนภาพ อารมณ์ อาการรู้เนี่ย เราไหลไปกับสิ่งเหล่านี้ เราก็เลยทุกข์ เมื่อเราเข้าใจความจริงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรเป็นเรา เป็นของของเราเลยนะ ไม่มีเลย ใครเข้าใจได้ แจ้งต่อความจริงนี้ได้ คุณคือผู้ชนะ คุณคือผู้ที่จะไม่เกิดอีก พวกเราทุกคนจงแจ้งต่อความจริงนี้ทุกคนเถิด เทปนี้ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พวกเราทุกคนเลยจงแจ้งในความจริงนี้โดยเร็วโดยฉับพลันทุกคนทุกท่านเทอญ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @panya9 ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ @panya9